ปั๊มผู้ติดตาม LINE OA ทำยังไง วันนี้แอดมินจะมาทำให้ดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแอดมินคนเดิม วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม LINE แอดนะคะ หรือว่า Official Account นั่นเอง มีวิธีการยังไงนั้นเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็มาที่โปรแกรมของเราเลย ชื่อว่า pumpfollow.com นะคะ จากนั้นก็ทำการล็อกอินเข้ามาได้เลยค่ะ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาโปรแกรมของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเลือกประเภทบริการไปที่ LINE OA ค่ะ ตรงนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเลือกบริการไปที่ปั๊มผู้ติดตาม LINE OA เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะให้ใส่ลิงก์ LINE ที่เราต้องการปั๊มผู้ติดตามค่ะ วิธีการนะคะก็มาที่ LINE ของเราเลย ก็คือตรงนี้เลยนะคะที่จะเป็นคำว่า LINE แอปตรงนี้นะที่เป็น @pmn9092q นะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ปริมาณนะคะก็คือจำนวนที่เราต้องการที่จะปั๊มผู้ติดตาม แอดมินต้องการที่จะปั๊ม 3,000 ค่ะ ก็ใส่ 3,000 ไปเลยนะ จากนั้นนะคะก็กด Submit ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดเริ่มของเราอยู่ที่ 377 ผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยอดเสร็จพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จาก 377 ผู้ติดตาม ตอนนี้ขึ้นเป็น 3,547 ผู้ติดตามแล้วค่ะ ก็ทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ที่แอดมินเอามาฝากกันชอบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย